สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนการสั่งซื้อสัญญาณจากทาง zignature.com ครับ อันดับแรกนะครับให้เรากดเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ที่เราใช้ครับ จากนั้นนะครับให้เรากด search หาเว็บไซต์ของ zignaturefx.com ครับ เมื่อเราค้นหาแล้วนะครับ ก็ให้กดเข้าไปนะครับ โอเค เมื่อเราอยู่หน้านี้แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยสมัครใช้งานกับเว็บไซต์ Zignature นะครับ ก็ให้กดที่ Register New Account ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แต่คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงคนที่เคยสมัครใช้งานแล้ว แล้วก็จะสั่งซื้อสัญญาณว่าต้องทำยังไง โอเคครับ จากนั้นให้เราล็อกอินเข้าสู่ระบบ เมื่อเราเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ ก็ให้กดที่เมนูด้านซ้ายบนครับ โอเคครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ให้กดมาเมนูที่ 2 ครับ Renew Zignature ครับ กดเข้าไป โอเคครับ ในหน้า Renew Zignature เนี่ย ก็จะมีราคาของสัญญาณนะครับ เป็นแบบรายเดือน แล้วก็แบบรายปีนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 2 แบบครับ แบบรายเดือนก็จะอยู่ที่ 100 เหรียญครับ แบบรายปีนะครับ ก็จะอยู่ที่ 1,000 เหรียญ ครั้งนี้ผมจะเลือกเป็นรายเดือนนะครับ กดที่ Renew Zignature ครับ โอเคครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ อ่านข้อตกลงของเว็บไซต์ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลงมายังล่างสุดนะครับ กด Accept ครับ โอเคครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ ก็ให้กดสแกน QR นะครับ เพื่อชำระค่าเช่าสัญญาณตามแพ็กเกจที่เราเลือกนะครับ หลังจากที่เราโอนเสร็จแล้วนะครับ ก็กดมาที่เลือกไฟล์ครับ แล้วก็ให้เลือกสลิปยอดที่เราโอนนะครับ อัปโหลดลงไปครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ในช่องที่ 2 ครับ ตรงช่องที่เขียนว่า Telegram Name ให้เราใส่ชื่อ Telegram ครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยสมัครใช้งาน Telegram นะครับ หรือยังไม่เคยมีแอปพลิเคชัน Telegram ไว้ในเครื่องมือถือนะครับ ก็ให้ทำการโหลดโปรแกรม Telegram และสมัครใช้งานให้เรียบร้อยก่อนที่จะมาสมัครใช้สัญญาณของเรานะครับ ตรงช่องที่ 2 ที่เขียนว่า Telegram Name ก็ให้กรอกชื่อ Telegram ของเรานะครับ ให้ตรงกับชื่อที่เราใช้งานครับ เมื่อเราอัปโหลดเสร็จแล้วให้เราทำการกด Submit มุมขวาล่าง โอเคครับ หลังจากที่เรากด Submit เสร็จแล้วนะครับ จะมีข้อความเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ เขียนว่าให้ add LINE นะครับ แล้วก็คุณจะเห็นข้อความที่เขียนว่า your code number นะครับ แล้วก็จะมีโค้ดที่ทางเว็บไซต์นะครับ gen ขึ้นมาให้ ให้เรา copy โค้ดนี้ครับ แล้วก็คลิกนะครับ ซึ่งพอเราคลิกตรงคำว่า click here ครับ มันก็จะเด้งไปที่ LINE แอดนะครับ ให้เรากดเพิ่มเพื่อนนะครับกับ Zignature Service กดไปเลยครับ พอเราเพิ่มเพื่อนกับ Zignature Service เสร็จนะครับ ก็จะมีห้องของ Zignature โผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งที่เห็นอยู่นี้นะครับ เป็นการที่ผมเคยสมัครมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะเอาโค้ดที่ผมสมัครใหม่เมื่อกี้นะครับ ส่งลงไปอีกรอบเพื่อให้ดูกันนะครับ ส่งโค้ดลงไป ปึ้ง พอเราส่งโค้ดลงไปนะครับ เราจะได้รับลิงก์นะครับ เพื่อให้คลิกเข้าสู่ Telegram นะครับ ก็กดครับ ห้อง Telegram ของเรานะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ อันนี้ผมจะอยู่ในห้องอยู่แล้วนะครับ เลยไม่ต้องรอกด Approve จากแอดมิน ซึ่งถ้าเป็นคนที่สมัครใช้ไม่ว่าจะรายเดือนรายปีนะครับ ขั้นตอนหลังจากนี้นะครับ ก็รอแค่แอดมินนะครับทำการ Approve นะครับ หลังจากที่เรากดลิงก์ของ Telegram เมื่อกี้นี้เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่แอดมินนะครับ Approve ให้เราเข้าห้อง ก็เป็นการเสร็จสิ้นทุกกระบวนการของการสั่งซื้อสัญญาณจากทาง zignaturefx.com ครับ